รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมิถุนายน ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยเม็ก การศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการเรียนการสอนนักศึกษากศน ในรูปแบบออนไลน์ onsite และ on hand เป้าหมาย เก้า ตำบล ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เยี่ยมบ้านนักศึกษา เป้าหมาย เก้า ตำบล ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ จัดการเรียนการสอนผู้ไม่รู้หนังสือ เป้าหมาย สามสิบสอง คน ทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ช่างพื้นฐาน หลักสูตรช่างเชื่อมโลหะ ช่างปูน ช่างทาสี ช่างไฟฟ้า และช่างไม้ เป้าหมาย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์สินค้า ผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมือง ปลาละบอง ปลาตากแห้ง เป้าหมาย ห้าสิบห้า คน ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ หลักสูตรการปลูกผักปลอดสารพิษ หลักสูตรการปักผ้าด้วยมือ หลักสูตรการทำปลาร้าบอง หลักสูตรการทำขนมเทียนแก้ว หลักสูตรการทำสลัดโล หลักสูตรการทำน้ำพริกปลาป่น หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง และหลักสูตรการทำขนมถั่วตัด เป้าหมาย หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการทำน้ำพริกปลาร้าสมุนไพร ตำบลคำใหญ่และตำบลกุดโดน เป้าหมาย ยี่สิบสอง คน ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ งบรายจ่ายอื่นๆ งบดำเนินงาน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรทอผ้าพื้นเมือง ตำบลคำใหญ่ ทอผ้าลายขอ ตำบลห้วยเม็ก ทอผ้าลายเกล็ดเต่า ผ้าขาวม้า ตำบลกุดโดน ทอผ้าลายขอ และตำบลพิโมน ทอผ้าขาวม้าผืนเล็ก เป้าหมาย แปดสิบหก คน ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล เป้าหมาย หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบออนไลน์ เป้าหมาย สามร้อยยี่สิบห้า คน เจ็ดสิบห้า ฉบับ ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด เป้าหมาย สามสิบหก คน สอง แห่ง ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ร่วมกับอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย สามร้อยหกสิบสาม คน เก้า แห่ง ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับกศน.ตำบล เป้าหมาย สามร้อยยี่สิบสี่ คน เก้า แห่ง ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านครอบครัวรักการอ่าน เป้าหมาย สามสิบเจ็ด คน ห้า แห่ง ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับภาคีเครือข่าย เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน สาม แห่ง ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ณ กศน.ตำบลคำใหญ่ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ เป้าหมาย สี่สิบ คน ทำได้ หนึ่งร้ อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมอื่นๆร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดค่ายการบำบัดฟื้นฟูโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์รักชาติปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามกระบวนการสร้างชุมชนเข้มแข็งปลอดยาเสพติดของจังหวัดกาฬสินธุ์ณ วัดบูรพาโคกร่ามโคกอุดมตำบลหัวหินอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและลงนามถวายพระพรกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีถวายพระพรชัยมงคลประชุมประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอห้วยเม็กร่วมเป็นเกียรติการประเมินคุณภาพสถานศึกษาของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ร่วมกิจกรรมเปิดศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนระดับอำเภอตามโครงการส่งเสริมการขับเคลื่อนการดำเนินงานผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนณครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาพชนายอุทัยอาจดวงดีหมู่ที่สี่ตำบลกุดโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์กศน.อำเภอห้วยเม็กร่วมกับอำเภอห้วยเม็กพร้อมหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นออกเยี่ยมครัวเรือนเป้าหมายการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตำบลกุดโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันอานันทมหิดลกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณโรงพยาบาลห้วยเม็กบุคลากรกศน.อำเภอห้วยเม็กได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรบรรยายตามโครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ศาลากลางบ้านหาดทรายมูลหมู่ที่หกตำบลพิมูลอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาคลังข้อสอบเพื่อจัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลรายวิชาบังคับเลือกบังคับเลือกเสรีและแบบทดสอบซ่อมประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมบูรพาสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์จัดโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล สสปชต กิจกรรมหลักเสริมสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต กิจกรรมย่อยพัฒนาสสปชต ต้นแบบระดับอำเภอ ณ กศน.ตำบลห้วยเม็กเข้าร่วมโครงการพัฒนายกระดับแหล่งเรียนรู้ระดับตำบลเป็นกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมและกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัสสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มร้อยแก่นสารประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น กศน.อำเภอห้วยเม็กจัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาครั้งที่สองประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอห้วยเม็ก ร่วมเปิดศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ โคกหนองนาโมเดล นางอุไรวิเชียรเพิด และเยี่ยมบ้านครัวเรือนยากจน พร้อมมอบถุงยังชีพให้แก่ครัวเรือนยากจน ณ บ้านคลองทรัพย์ หมู่ที่สี่ ตำบลทรายทอง อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ คณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอห้วยเม็ก และนักศึกษาร่วมบริจาคโลหิต บริจาคดวงตา และการรับบริจาคอวัยวะ ประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมอำเภอห้วยเม็ก ร่วมเป็นเกียรติการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ณ กศน.อำเภอหนองกรุงศรี รู้คน รู้งาน สร้างสรรค์ พัฒนา แก้ปัญหาชุมชน สร้างคนมีคุณธรรม นำการศึกษาตลอดชีวิต